สวัสดีครับ ตอนนี้พามาเบิ่งนะครับหญ้าจินนี่บามาซ่านะครับ ที่ ปักดำ ใช้วิธีปักดำนะครับ แต่ว่าปักดำแบบห่างเป็นแถวนะครับ เป็นแถวห่างๆนะครับ ตอนปักดำแล้งๆนะครับ ก็ได้หดน้ำนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณเกือบ เดือนหนึ่งนะครับ เดือนกว่าๆแล้วครับนะ มื้อนี้สิมา เกี่ยวออกจักหน่อยนะครับ ไปให้งัว เพื่อให้มัน ถ้าเกี่ยวออกเนี่ย เพื่อให้มัน หญ้าน่ะสิได้ แตกกอ เพิ่มหน่อ เพิ่ม ใบให้หลายขึ้นนะครับ อันนี้เป็น ต้นหญ้าพันธุ์หญ้าที่ไป ขอมาจาก เพิ่นเอิ้นว่าศูนย์ พัฒนาอาหารสัตว์นะครับ จังหวัดยโสที่ตั้งอยู่ คำเขื่อนแก้วนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ตอนไปขอเพิ่นก็ให้ถอนเลยครับ เพิ่นก็ให้ถอนเอา ประมาณค่าข้อมือนะครับ มันบอกว่าเป็น พันธุ์กล้า หญ้าที่เป็น จินนี่บามาซ่านะครับ โอเคครับ